สวัสดีค่ะ นางสาวจารุวรรณ ค่าเอ่น นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย กรมส่งเสริมสหกรณ์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการเงินและการธนาคาร จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโท บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มีบทบาทหน้าที่ในการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร ให้ดำเนินธุรกิจภายใต้พระราชบัญญัติสหกรณ์ พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สมาชิกได้รับประโยชน์สูงสุด มีความกินดีอยู่ดี มีสันติสุข และอีกภารกิจในบทบาทหน้าที่ของนักการเงิน ที่มีหน้าที่ในการวิเคราะห์งบการเงิน เพื่อเฝ้าระวังความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง ด้านการเงิน และรายงานสถานะทางการเงินให้สหกรณ์ในจังหวัดหนองคาย จากงานที่ได้รับมอบหมาย ส่งผลให้ได้รับรางวัล นักส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับเขต และได้เข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตร นักบริหารการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับกลาง รุ่นที่ แปดสิบหก ในระหว่างการฝึกอบรม ได้ร่วมระดมความคิดเห็นในการจัดทำแผนกลยุทธ์จังหวัด ซึ่งได้รับการยกย่องเป็นกลุ่มจัดทำแผนกลยุทธ์การพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแบบบูรณาการดีเด่น ผลงานดีเด่น แก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระนานของสหกรณ์การเกษตรนิคมโพนพิสัยจำกัด โดยการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงสุกรให้สมาชิกมีรายได้เพิ่ม ซึ่งสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการมีทั้งหมด สี่สิบหก คน เลี้ยงสุกรรวมจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ตัว มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการเลี้ยงสุกร แปดแสนห้าหมื่น บาท หรือมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเจ็ด ของต้นทุน ส่งผลให้สหกรณ์ได้รับการชำระหนี้ค้างนาน ร้อยละ สามสิบห้า ของรายได้หักค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นเงิน สามแสน บาท และสหกรณ์ได้ดำเนินโครงการนี้ไปจนถึงปัจจุบัน และได้มีโครงการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยง ลูกอ๊อด เลี้ยงแพะ เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิกของสหกรณ์ และแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระต่อไป และอีกผลงานลดต้นทุนการผลิตให้สมาชิก โดยส่งเสริมการใช้ปุ๋ยผสมใช้เอง ผ่านสหกรณ์กองทุนสวนยางห้วยทรายคำบ้านผือจำกัด ภายใต้การสนับสนุนเครื่องผสมปุ๋ยของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในราคาเครื่องละ เก้าหมื่นสามพัน บาท กรมส่งเสริมสหกรณ์อุดหนุน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนเงิน หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท สหกรณ์สมทบไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนเงินไม่น้อยกว่า สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตให้แก่สมาชิกได้ถึง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในการปฏิบัติงานได้ตั้งปณิธานความดีที่ยึดถือเป็นหลัก มุ่งมั่น ตั้งใจ ปฏิบัติงานด้วยหัวใจบริการ